เคสน้องใหม่จาก MONTECH นะคะ มีการดีไซน์ที่สวยพรีเมียมที่สำคัญนะคะ มี Carbon Fiber ด้วยจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟ้าใสเช่นเคยนะคะ และสำหรับวันนี้ฟ้าจะมารีวิวเคสรุ่นใหม่ล่าสุดจาก MONTECH ค่ะ น้องมีชื่อว่า MONTECH X5 นั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย MONTECH เขามีเปิดตัวเคสระดับ High End มาหลาย ๆ รุ่นเลยไม่ว่าจะเป็น King 65 Pro นะคะ หรือว่าจะเป็น King 95 นั่นเองค่ะ แต่สำหรับรุ่นนี้นะคะ เขามีการออกมาในปี 2025 ที่เอาใจแบบเพื่อนๆสายคุ้มเนี่ยจัดหนักได้เลยสำหรับรุ่นนี้นะก็คือ MONTECH X5 นะคะ เพราะว่าราคาเขาเนี่ยจับต้องได้ที่สำคัญนะคะ performance แน่นอนนะคะรองรับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ได้อย่างจัดเต็มค่ะ รวมถึงการดีไซน์ออกแบบนะคะ ที่เน้นประสิทธิภาพการระบายความร้อนค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาทำออกมา 2 สีด้วยกันค่ะ สีดำนะคะแล้วก็สีขาวค่ะ แต่สีที่ฟ้าจะมารีวิวและประกอบให้ดูวันนี้แบบจัดเต็มเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือสีขาวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า MONTECH X5 เนี่ยต้องต่ำหรือเปล่าไปดูค่ะ สำหรับเคส MONTECH X5 รุ่นนี้นะคะ เขามีการดีไซน์ออกแบบที่เน้นประสิทธิภาพของการจัดฮาร์ดแวร์ได้แบบจัดเต็มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ์ดจอนะคะ ซีรีส์ใหม่ๆ อย่าง GeForce RTX 50 Series หรือ AMD Radeon นะคะ 9000 Series ได้แบบสบายๆเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นชุดน้ำนะคะ AIO ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยก็รองรับอย่างแน่นอนค่ะ Power Supply นะคะ CPU Cooler ก็รองรับขนาดมาตรฐานทั่วไปเลยค่ะ เคสรุ่นนี้นะคะ เน้นประสิทธิภาพเรื่องการใส่ SSD แล้วก็ Hard Disk ค่ะ ได้อย่างเต็มครบวงจรอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับการดีไซน์ออกแบบนะคะของเคส MONTECH X5 รุ่นนี้ บอกเลยว่าเขาเน้นประสิทธิภาพเรื่องการระบายอากาศอย่างจัดเต็มค่ะ เพราะว่าบริเวณด้านหน้าด้านบนนะคะ ด้านหลังรวมถึงบริเวณด้านล่างนะคะ เขามีการดีไซน์ออกมาเป็นตะแกรงค่ะ ก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการระบายอากาศได้อย่างจัดเต็มค่ะ และอีกหนึ่งจุดเด่นนะคะ ของเคสรุ่นนี้เลยเขามีที่ค้ำการ์ดจอมาให้แล้วในตัวค่ะ สามารถปรับระดับได้นะคะ ล่างบนสูงต่ำค่ะ แต่ความยาวของการ์ดจอนะคะ จะต้องมีความยาวออกมาระดับหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ค้ำอย่างพอดีค่ะ และบริเวณด้านหน้าเคสนะคะ ที่อยู่ตรงด้านล่างเนี่ยเขามีการดีไซน์ออกแบบเป็น Carbon Fiber ค่ะทำให้เคสรุ่นนี้นะคะ ดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ เคสด้านหน้านะคะ นอกจากเป็นตะแกรงแล้วเนี่ยไม่ใช่ตะแกรงธรรมดาทั่วไปนะคะ เขาดีไซน์ออกมาเป็นลอนคลื่นค่ะทำให้เมตนะคะ หรือว่า Airflow ในการระบายอากาศเนี่ยได้สูงถึง 33%เลยค่ะ ถัดมานะคะในด้านของการรองรับเนี่ยเคสรุ่นนี้นะคะรองรับเมนบอร์ดตั้งแต่ขนาด Mini ITX ค่ะ จนถึง ATX นะคะ การ์ดจอนะคะรองรับสูงถึงขนาด 410 มิลลิเมตรค่ะ CPU Cooler นะคะได้สูงถึงขนาด 165 มิลลิเมตรค่ะ และ Power Supply นะคะก็รองรับอยู่ที่ขนาด 230 มิลลิเมตรค่ะ และบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็รองรับการติดตั้ง SSD แล้วก็ Hard Disk ด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ บริเวณด้านข้างนะคะ ก็รองรับการติดตั้ง SSD แบบ SATA ได้อีก 1 ตัวค่ะสำหรับเคสรุ่นนี้นะคะ ติดตั้งพัดลมมาให้แล้วทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันค่ะ บริเวณด้านหน้านะคะ 3 ตัวค่ะ เป็นขนาด 140มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย 1 ตัวในขนาด 120มิลลิเมตรค่ะ พัดลมที่ติดตั้งมาให้นะคะ เป็นพัดลม ARGB ค่ะ รองรับการปรับไฟในซอฟต์แวร์ต่างๆ ได้แบบสบายๆเลยค่ะ ถ้าหากว่ายังเย็นไม่พอนะคะ เคสรุ่นนี้รองรับติดตั้งพัดลมเนี่ยในขนาด 120มิลลิเมตรได้ถึง 9 ตัวค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นขนาด 140มิลลิเมตรเนี่ยได้ 5 ตัวค่ะ บริเวณด้านหน้านะคะ 3 ตัวค่ะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยได้ 2 ตัวค่ะสำหรับชุดน้ำนะคะ รองรับการติดตั้งเนี่ยด้านบนได้สูงถึงขนาด 360มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะได้สูงถึง 360มิลลิเมตรเช่นกันค่ะ พอร์ตการเชื่อมต่อของเคสรุ่นนี้นะคะ ที่มีมาให้เลยก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดค่ะ ถัดมานะคะเป็นไฟ LED ค่ะ ที่สามารถปรับสวิตช์ไฟได้ค่ะ USB 2.0 ค่ะ Mic Audio นะคะ ช่องเดียวกันเลยค่ะ USB 3.0 1 ช่องนะคะ แล้วก็ USB Type C 1 ช่องค่ะ และวันนี้นะคะฟ้าก็ประกอบเคส MONTECH X5 รุ่นนี้มาแบบจัดเต็มเลยค่ะ จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ CPU นะคะ Intel Core Ultra 7 256K ค่ะ เมนบอร์ดนะคะเป็น ASUS TUF Gaming Z890 Pro WiFi ค่ะ การ์ดจอนะคะเป็น GALAX GeForce RTX 5070 Ti 1 Click OC สีขาวรุ่นนี้ค่ะ ขนาด 16 กิกนะคะสำหรับแรมนะคะเป็น Patriot Viper Venom 32 กิก DDR5 นะคะ 8 กิกทั้งหมด 4 ตัวค่ะ SSD นะคะเป็น HIKSEMI WAVE Pro P ค่ะ ขนาด1 เทราไบต์ค่ะ ชุดน้ำนะคะเป็น MONTECH HyperFlow Silent 360 White ค่ะ Power Supply นะคะเป็น Super Flower Leadex 7 Pro White นะคะ ขนาด 1,000 วัตต์ 80 Plus Platinum ค่ะ และสำหรับเคสของเรานะคะ นั่นก็คือ MONTECH X5 White สีขาวสวยๆ นั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับเคส MONTECH X5 รุ่นนี้ เปิดตัวทั้ง 2 สีนะคะ สีขาวแล้วก็สีดำราคาเนี่ยเท่ากันเลยค่ะ อยู่ที่ 1,990 บาทค่ะ ประกัน 1 ปีเต็ม by Ascenti Thailand นะคะ สนใจเคสสวยๆ แบบนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามได้แล้วที่ร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศค่ะ และอย่าลืมนะคะ ซื้อสินค้าไอทีเนี่ยต้องสังเกตสติกเกอร์ Ascenti ด้วยค่ะ จะได้อุ่นใจตลอดการใช้งานนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยค่ะ กด Subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก Ascenti Thailand ค่ะ เจอกับฟ้าใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย